ก่อนหน้านี้ราคาถ่านหินพุ่งขึ้นมาอย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับทำให้
ค่ะ
AGE หรือว่า Asia Green Energy ก็ได้อานิสงส์ตามไปด้วยประกอบกับธุรกิจโลจิสติกส์ขนส่งสินค้าก็กลับมาคึกคักอีกรอบหนึ่งทำให้
อืม
AGE มั่นใจนะครับว่าไตรมาสแรกที่กำลังจะประกาศผลประกอบการออกมา ผลประกอบการของ AGE น่าจะออกมาดี น่าจะออกมาสดใสรวมมาจนถึงแนวโน้มในช่วงเวลาที่เหลือของปีด้วยนะครับ คุณพนมควรสถาพรประธานกรรมการบริหารของ Asia Green Energy หรือ AGE ประเมินนะครับว่าอัตราการเติบโตของธุรกิจในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้มีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ปัจจัยหนุนก็คือการที่ราคาถ่านหินถ่านหินปรับตัวสูงขึ้น เพราะว่าดีมาหรือว่าความต้องการใช้ถ่านหินของภาคอุตสาหกรรมในประเทศและต่างประเทศยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องครับรายได้จากการขายถ่านหินในช่วงสองเดือนแรกปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วกว่าร้อยละหกสิบเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา สำหรับธุรกิจโลจิสติกส์ก็มีการเซ็นสัญญารับงานขนส่งสินค้าอุตสาหกรรมมูลค่ารวมแล้วคือหนึ่งร้อยสิบล้านบาทสัญญามีระยะเวลาให้บริการทั้งหมดสองปีครับแล้วก็ยังมีงานขนส่งสินค้าอุตสาหกรรมที่เซ็นสัญญาล่วงหน้าช่วงปลายปีที่แล้วสามล้านตันมีระยะเวลาให้บริการทั้งหมดสามปีเริ่มตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปครับ สำหรับธุรกิจโลจิสติกส์ที่เติบโตได้อย่างต่อเนื่องทางบริษัท AGE บอกว่าเตรียมความพร้อมในการขยายการลงทุนด้านโลจิสติกส์เพิ่มเติมครับเตรียมที่จะลงทุนขยายพื้นที่โกดังเก็บสินค้าเพิ่มอีกหนึ่งหลังเพื่อให้บริการกองเก็บสินค้าเพิ่มเติมครับ จากปัจจุบันนี้มีโกดังเก็บสินค้าที่ให้บริการอยู่แล้วห้าหลังด้วยกันก็จะเพิ่ม จากกลยุทธ์ทั้งหมดทำให้บริษัทตั้งเป้าสัดส่วนรายได้จากธุรกิจโลจิสติกส์สำหรับปีนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละห้าครับของรายได้รวมเติบโตจากปีก่อนที่มีสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละสี่ของรายได้รวม หรือว่าคิดเป็นเป้ารายได้จากธุรกิจให้บริการโลจิสติกส์ สองพันห้าร้อย ล้านบาท เติบโตเติบโตจากปีที่แล้วที่มีรายได้จากธุรกิจโลจิสติกส์ สองพัน กับ สอง ล้านบาทครับ คุณพนมให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงเกี่ยวกับธุรกิจจัดหาจัดจำหน่ายและส่งออกสินค้าทางการเกษตรด้วย โดยบอกว่าตอนนี้ AGE จัดตั้งบริษัทย่อยขึ้นมาชื่อว่า AGE Agri-Trading เพื่อทำธุรกิจนี้ครับคาดว่าจะเริ่มรับรู้รายได้ภายในปีนี้ ในขณะที่การดำเนินงานภายใต้บริษัท At Energy Solution จำกัดซึ่งก็เป็นบริษัทร่วมทุนที่ AGE ถือหุ้นอยู่ร้อยละ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า อันนี้จะเริ่มทยอยรับรู้รายได้จากโครงการลงทุนไปก่อนหน้าอย่างเช่นโครงการโรงไฟฟ้าโซล่าขนาด ห้า เมกะวัตต์ ความคืบหน้าล่าสุดบริษัทร่วมทุนนี้ยังอยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้ในการลงทุนธุรกิจพลังงานเพื่อให้รับกับนโยบายพลังงานอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะโครงการติดตั้ง boiler เพื่อผลิตไอน้ำที่ได้ผลิตขายให้กับลูกค้าในประเทศไปแล้วหนึ่งโครงการอันนี้จะทยอยรับรู้รายได้ในครึ่งปีหลังครับและจากแผนธุรกิจของ AGE ก็มั่นใจว่าการเติบโตของรายได้รวมของบริษัทในปีนี้จะแตะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทได้ตามเป้าหมายครับ โดยที่แบ่งสัดส่วนรายได้จากธุรกิจโลจิสติกส์ร้อยละห้า แล้วก็เป็นธุรกิจถ่านหินประมาณร้อยละเก้าสิบห้า ภายใต้เป้าหมายปริมาณยอดขายถ่านหินที่ หกล้านห้าแสนตัน ราคาเรียลไทม์ของ AGE ตอนนี้คือ สามบาทเจ็ดสิบหก สตางค์บวกขึ้นมา สอง สตางค์นะครับ คร่าวๆอ่ะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นราคาคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานแล้วนะครับ
ค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ